เป็นเฮียอะไร
เออ หนูเป็นนางเอก นางเอก นางเอกถามแล้วว่าเป็นเฮียอะไร
นางเอกเหรอ ถ้านางเอกก็เจอกับพระเอกไปแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยแกน่ะพระเอก
ฮะ
ฉันเป็นเจ้า
บ้าเรื่องนี้ฉันเป็นเจ้า
ไม่
เป็นยังไงล่ะ
เอ้า
ไม่ใช่เรื่องนี้ฉันเป็นเจ้า
ไม่ใช่
เอ้ย เดี๋ยว
แกเป็นพระเอก
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวก่อน
ฮะ
แล้วหัวหน้าคณะเขาไม่ได้เล่าเรื่องให้พวกมึงฟังกันหรอ
เล่าแล้วเล่าแล้ว
ก็เล่นตามเรื่องสิ
ก็นี่ไงตามเรื่องแล้วไงพระเอกต้องได้กับนางเอก
เดี๋ยว ถูกต้องและไอตัวโกงอ่ะมันต้องมาเจอนางเอกแล้วมันก็ต้องมาปั้มและใช้สายตาลวนลามโลมเล้าโลมเลียแทบจะกลืนกินทั้งตัว
ใครว่าจะเป็นไอตัวนั้นมันไม่อ้วกเหรอ